สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีปะรองเท้านักเรียนครับที่มันฉีกขาดด้านข้างอย่างนี้นะครับ นะครับ มันฉีกลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะมันฉีกอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับเอ่อ หาหนังบางๆนะครับ หนังสีดำอะไรก็ได้นะครับเอาสีที่มันไม่ตัดกันนี่กันเกินไปนะครับ อันนี้สีมันใกล้เคียงแล้วนะครับ หาหนังสีดำฮะ ก็ตัดเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ก็เอามาปะปะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มาปะตรงนี้ปะด้านในนะครับ ก่อนจะปะถ้าตรงนี้มันหนานะครับ ถ้าหนาก็เราก็เอามีดเจียๆออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เวลาเจียก็ทำอย่างนี้นะครับเอามีด เจียด้านข้างนี้นะครับ นี่นะครับ เจียด้านข้างนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเนี่ยฐานนี้นะครับ เอาวางตรงพื้นนี่นะครับเอาวางตรงเหล็กนี่นะครับแล้วก็เจียอย่างนี้นะครับ เจียตรงขอบมันนะครับ นี่นะครับเจียเพื่อไม่ให้มัน ไม่ให้มันเป็นขอบนะเวลาใส่มันจะได้ไม่เจ็บนะครับนี่นะครับเจียออกออกลักษณะนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เจียเหมือนกันนะครับเจียไปเลยนะครับ ปาดออกเลยนะครับ ไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ เอาเฉพาะสองฝั่งแค่นี้ก็พอนะครับ ด้านข้างนี่นะครับ ข้างบนข้างล่างไม่ต้องก็ได้นะฮะ ก็ พอได้มาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราเราก็มาทำการทากาวนะครับ ทากาวเราก็ใช้กาวอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้กาวบอลนี่นะครับ ถ้ามีกาวเหลืองก็กาวเหลือง มีกาวบอลก็กาวบอลนะครับ นี่นะครับทาตรงนี้เลยนะครับ ทาเข้าไปเลยนะครับ อ่าทาให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับหรือยี่สิบนาทีก็ได้เพราะว่ากาวนี่มันจะแห้งช้านะ สักยี่สิบนาทีนะครับ ทิ้งไว้นะครับ เราทาตรงนี้แล้วเราก็ เอาเอาทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาตัวตัวพื้นนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาพื้นตัวนี้นะครับทาเข้าไปเลยนะครับทาเข้าไปข้างในนี่นะครับ นะครับเพราะว่ามันอ้าอย่างนี้นะครับ แหวกเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่นะครับทาเข้าไปเลยนะครับ อ่าทาเข้าไปเลยทาเข้าไปเลย ทาเข้าไปเลยนะครับ ให้ทั่ว นี่นะครับ ทามาแล้วตอนนี้มันมันเป็นกาวแล้วครับเพราะว่ากาวกาวนี้สีมันใสดูดูไม่ออกนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ หลังจากกาวมันแห้งแล้วครับยี่สิบนาทีนะครับ เราก็มาทำการปะเลยนะครับปะตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันฉีกขาดอย่างนี้นะครับ นะครับ มันขาดขาดฉีกอย่างนี้เราก็มาปะครับเวลาปะเราก็เอาตรงนี้นะครับ ระหว่างระหว่างกึ่งกลางตรงนี้นะครับ เอามามันกึ่งกลางตรงที่มันรอยรอยมันฉีกนี่นะฮะนะฮะรอยมันฉีกนี่นะเราก็วางทับเข้าไปอย่างนี้นะครับกะให้มันพอดีนะครับ ให้มันได้ให้มันได้ให้มันได้กึ่งกลางเลยนะครับ เวลาเย็บมันจะได้เสมอกันจะได้ แบ่งข้างให้มันเท่ากันนะครับ นี่นะครับปะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กดให้ชิดเลย กดให้ชิดแล้วแล้วเสร็จแล้วแล้วก็บีบขอบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับบีบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ เปิดตัวนี้ทับไปเลยนะฮะเอาตัวนี้ทับเข้าไปเลยนะครับ นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ป่านะดามด้านในนะครับคือคือดามด้านในไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทุบกับไอ้เหล็กสามขานี่หน่อยนะครับเพื่อให้มันแน่นนะครับ เอาค้อนเคาะๆเลยนะฮะ นี่นะครับค้อนเคาะๆไปเลยนะครับ เคาะให้มันแน่นๆนะครับก่อนที่เราจะเย็บ อพอเราเคาะเสร็จแล้วเราก็มาทำการเย็บเลยนะครับ ก็เวลาเย็บก็ใช้ ใช้ได้เนี่ยนะครับเบอร์หกนะครับ ใช้ได้เบอร์หก นี่นะครับใช้ได้เบอร์หกใช้เข็มเบอร์เล็กนะครับ ใช้เข็มเล็กสุดนะครับเย็บก็ก็ก็เริ่มเย็บตั้งแต่ขอบนี่เลยนะฮะ นี่นะครับเย็บขอบนี้มาเลย เสร็จแล้วเราก็ เอาได้ไว้ให้มันเลยๆมานี่สักหน่อยนะครับเพราะเราจะเย็บเพราะตรงนี้มันมันเริ่มฉีกตรงข้างนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็เริ่มจะจะเย็บเผื่อไปเลยนะครับเย็บอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดึงได้ขึ้นมาอย่างนี้สอดห่วงเข้าไปบิดเกลียวด้วยทุกครั้งนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับกลัวโดนทิ่มมือนะครับเอาอย่างนี้เลยนะครับเอาไอ้เศษหนังเนี่ยลงลงไว้ด้านในนะครับกันไม่ให้มันพลาดเส้นนิ้วมือนะครับสำหรับมือใหม่นะ ถ้า อย่างผมจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะครับ สำหรับมือใหม่นะเน้นเลยฮะใช้ตัวนี้รองเข้าไปเวลาเราแทงเข็มมันเกิดมันพลาดมันจะได้ไม่ต้องโดนไอ้นิ้วมือเราฮะมันก็โดนยางนะครับ นี่นะครับก็เป็นเครื่องกันนกมาอย่างดีนะครับนี่นะครับ แต่แล้วตรงที่มันเป็นรอยฉีกอย่างนี้นะครับเรากลับมาอีกรอบนึงนะครับเรากลับมาอีกรอบนึงนี่นะครับกลับมาอีกรอบนึงเพื่อเพื่อเพื่อเราจะดึงให้ปากแผลนี่มันมันสนิทกันนะครับนี่นะฮะปากแผลนี่มันอ้าเราจะทำให้มันสนิทกันนะครับดึงมาอีกรอบนึงเสร็จแล้วเราก็บิดเกลียวอย่างเงี้ยดึงให้ตึงเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ข้ามไปเย็บเย็บไปปกติเลยนะครับ นะครับเย็บไปปกติเลยนะครับ อ่าทำอย่างนี้นะครับ ความทีห่างก็พอดีพอดีนะฮะไม่ต้องห่างนะฮะไม่ต้องทีเกินนะครับพอดีพอดีนะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไฟตรงนี้ตรงมุมมันทำท่าจะขาดหน่อยนะครับเราก็เย็บเลยเข้าไปเลยนะฮะเกลือเข้าไปเลย นะครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับเอาตัวนี้ลองมาเลยนะครับกันมือนะครับ เดี๋ยวมันจะโดนนิ้วนะครับสำหรับมือใหม่อย่างผมเป็นใหม่ๆเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ไม่มีความรู้ โดนไป ใช่ว่า โดนเข็มทิ่มนิ้วตลอดอะแทบจะทุกวันอะเห็นเลือดเกือบทุกวันอะ นี่นะครับทำอย่างนี้ไปนะครับเซ็กแซกตรงนี้นิดหนึ่งเพราะว่าตรงปากนี้มันมันขาดนะครับ เราเผื่อไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันขาดมากเกินไป อ่าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้อันนี้ผมก็กะสั้นพอดีแต่ก็พอดีแล้วครับสั้นมากๆเลยนะครับ เศษสั้นเหลือเกินไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมรู้แล้ว แต่ถ้ามือใหม่ต้องเผื่อไว้เผื่อไว้เยอะๆเลยนะครับได้นะ อ่านี่ผมก็จะมัด วิธีมัดก็จะยากหน่อยนะเพราะว่ามันสั้นนะครับ เวลามัดแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับทำห่วง สวมเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงมาอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ทำมาอีกรอบทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้เลยแล้วก็สวมเข้าไป เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนี่นะครับดึงเส้นในมือปิดตรงนี้สักหน่อยไม่ให้มันยุ่ง อ่า อ่าพอได้แล้วปุ๊บเราก็ตัดออกนะครับ ตัดตรงนี้เลยแล้วเราก็มาเริ่มเย็บซิกแซกตรงนี้นะครับเย็บซิกแซกเราก็เริ่มเริ่มตั้งแต่ปากแผลนี่เลยนะฮะ เริ่มเริ่มตั้งแต่ปากแผลนี่เลยนะครับ นี่เราจะเย็บซิกแซกเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ได้ยาวๆหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้ามันเหลือไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่เหลือจะเสียอารมณ์นะครับ นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับ ขั้นตอนการเย็บ เย็บซิกแซกอย่างนี้นะครับ เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย บิดเกลียวด้วยนะครับเพื่อความสวยงามเพราะว่านี่มันเป็นด้ายไนล่อน นี่นะครับบิดเกลียวทุกครั้ง ไอ้ที่ว่าเย็บซิกแซกเนี่ยไม่ต้องไปกว้างเกินมากเท่าไหร่ไอ้ไม่ต้องกว้างมากเกินนะฮะพอดีพอดีนะครับ ถ้าแคบเกินไปก็ละเอียดเกินไม่ดีอีกละเดี๋ยวมันไม่ทนห่างเกินก็ไม่สวยนะครับเอาแบบพอดีพอดีนะครับ พูดถึงช่วงระหว่างที่เรา ก้าวข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเอาให้มันพอดีนะครับ เนี่ยแล้วออกมาแล้วลายมันจะได้สวยมากๆนะครับนี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆเลย อ่าอย่างนี้นะครับ แทรกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นี่เขาเรียกว่าเย็บซิกแซกรองเท้านักเรียนนี่ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วเขาประหยัดตังค์นะครับ ช่วยพ่อแม่ประหยัด save ไว้ไม่ให้ เสียเงินเยอะเอามาซ่อมอย่างนี้ก็ใส่ได้อีกอีกไม่กี่วันก็จะปิดเทอมอยู่แล้ว ก็ เอามาเย็บอย่างนี้คิดถูกแล้วนะครับ ถ้าซื้อใหม่ก็เสียเวลาบางคนจะต้องเปลี่ยนโรงเรียน เปลี่ยนชั้นใหม่บางคนซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะเด็กจะโตไวถ้าซื้อก็ต้องซื้อเผื่อเบอร์ซื้อแบบเบอร์จำกัดก็ไม่ได้ ต้องซื้อเผื่อครับเพราะว่าซื้อจำกัดใส่ไม่ได้นะเพราะเด็กโตไวนะครับนะครับเวลาเย็บก็เป็นอย่างนี้แหละเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มามัดเลยนะครับ มัดอย่างนี้เลย มัดสองรอบนะกระตุกกระตุกให้มันแน่นแล้วก็ดึงดึงเส้นไหนเนี่ยนะดึงเข้าไปเลยนะครับ ดึงเข้าไปปุ๊บอ่าเสร็จแล้วเราก็มาตัดออกนะครับตัดเส้นนอกเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็มาตัดเส้นในนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วไอ้เส้นที่มันมันเยอะเลยมาเนี่ยเราก็ปาดออกนะครับ ใช้อย่างนี้นะครับใช้มีดนะครับ บางคนใช้ไอ้ ไอ้มีกรรไกรก็ใช้กรรไกรนะครับแต่ผมมีมีดผมจะใช้มีดนะครับปาดอย่างนี้นะครับ อ่าปาดปาดอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไม่มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนะ ปาดอย่างนี้เลย นี่นะครับปาดปาดตามขอบมันเลยนะครับ ดึงดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับปาดขอบอย่างนี้เลยเออ ปาดตามขอบของมันเนี่ยนะครับปาดตรงนี้มาเลย อ่า อ่านี่ผมก็ปาดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเสร็จไอ้ที่มันขาวๆนี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราเอากีวีมาทาได้นะครับ นี่นะครับอ่าเสร็จแล้วตรงนี้มันนูนนะครับเราก็มาเคาะกับเหล็กสามขาเนี่ยนะครับ นะครับเคาะกับเหล็กสามขาเข้าไปเลย ใส่คอนเคาะเคาะเคาะไปเคาะเพื่อไม่ให้มันนูนนะครับ ให้ได้มันเรียบเวลาใส่แล้วจะได้ไม่เจ็บเท้านะครับนี่นะครับ วิธีเย็บ ปะขอบปะข้างรองเท้าเด็กนักเรียนนะครับ นะครับพอเราเคาะเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับวิธีเย็บนี่นะครับ วิธีเย็บเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะก็คือวิธี ปะรองเท้านักเรียน คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม